ศรีสัตจงประสาทประสิทธิ์จิตเจ้า อันนามายังบุตาสอุปาทาวายธรรมิโน อุปการประทานพรประทานทรัพย์สินสลิงคารแก้วแหวนเงินทองโชคลาภมั่นคงตลอดจนที่ท่านเคยอยู่ร่วมในโลกใบนี้พร้อมพวกข้าพเจ้านั้นขอท่าน
คหะเน เคหะวัถุมหิ ตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทัน ตา
อยู่ในโลกลุ่มใต้ของข้าสิยกถ้วย บายสีตั้งแก่นคูนเฮียงมา หากมีเราไก่ต้มของเส้นของหวาน
ประดิษฐ์เบญจาอยู่คนละหัตถาง สุรีกรบวรปิ่นกระพุ้ง แผ่นโกสุมถูกเทียนมา สีสีสิทธิภาพรบวรแว่นวิเศษอาทิฤทธิ์เตโช น้อยในโลกา จงสำเร็จด้วยพรนั้นสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังทุกประการเถิดสาธุ
ก็จะมีการนำเรียนในการที่จะ แจกเรียกว่า อาหารทั้งทุกคราที่สมาคมของเรามีกิจกรรมนะครับท่านก็ได้อำนวยโดยสารให้ความสะดวกอยู่เสมอนะครับคุณค่าของสมาคมศรีสัตตนครพนมนะครับที่คอยประสานงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเมื่อมีเหตุขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นการแจกทานนะครับทั้ง จัดตั้งโรงทานส้มตำขนมอาหารการกินต่างๆเรียนเชิญเลยนะครับมารับได้เลยนะครับอีกสักพักหนึ่งเมื่อท่านประธานรับประทานอาหารเหมาะสมดีอิ่มเรียบร้อยแล้วก็จะมีการมอบนะครับหีบศพหรือว่าโลงศพจำนวนสี่ร้อยใบ ให้กับสมาคมกู้ภัยศรีสัตตนครพนมเพื่อนะครับนำแจกจ่ายนะครับกับ วัดวาอารามต่างๆหรือผู้
ทุใบบุญพร้อมกันสามครั้งได้หรือไม่ สาธุ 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 นับจากตรงนี้เป็นต้นไปหนู นางสาวพรพันธ์แสงทวีสุขหรือใบบุญอันอันพร้อมทัพทีมทุกท่านทัพแม่ทัพเหมือนท่านเรียกกันแม่ก็คืออีกท่านที่ช่วยเหลือผู้คนวันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่ลูกทั้งหมด จะอนุโมทนามอบรวมทัพใบบุญญาบริจาคโลงศพสี่ร้อยใบ ให้กับสมาคมกู้ภัยศรีสัตตนครพนมเจ้าค่ะเอาสาธุ สาธุ สาธุ
ยื่นไมค์มาผมต้องพูดไหมครับ <laughs> ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีงามครับท่านผู้ชมครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ดีอยู่ที่นี่ก็ดีนะครับนี่คือพลังศรัทธาจากน้องอั๋น น้องอั๋นอุตส่าห์บินมาจากเยอรมันนะมาทำคุณงามความดีมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไม่ไม่ทราบว่าจะมีเท่าไหร่นะครับซึ่งในนครพนมของเราเนี่ยมีกู้ภัยศรีสัตตะมีน้องอั๋นมีคุณแม่ นะฮะแล้วก็พี่น้องประชาชนอาสาสมัครเหล่านี้ครับทำให้สังคมในนครพนมเรามีความหวังมีความสุขนะครับเพราะว่าน้องอั๋นนะจ๊ะ ลุงเขายังไม่ทราบว่าบ้านเขาอยู่ไหนเลยเพียงแต่รู้ว่าเขาคือผู้ที่เป็นพลังศรัทธาที่ใจบุญนะฮะที่มาทำกุศลให้กับคนนครพนมนะครับขอให้บุญกุศลที่คุณทำเนี่ยเป็นพลานามัยให้คุณมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันดับแรกและเจริญรุ่งเรืองครับขออ้างอิงเอาเดชอำนาจบารมีองค์พระธาตุพนมพระยาศรีสัตนคราชและเทวาอารักษ์ทั้งหลายที่สิงสถิต ในนครพนมและท่านที่เคารพนับถือที่ท่านศรัทธาในสิ่งใดก็ตามจงมาดลบันดาลประทานพรให้น้องอั๋นและคณะครอบครัวของลูกอ้นนะครับคุณแม่ นะฮะจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ
กลับแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ อ่ะเจ้าค่ะ ถึงกาลแล้วเวลาแล้ว ของธัญญารัตนาวดีศรีสัตนาคา สาธุสาธุ สาธุ
ครับ เดี๋ยวรบกวนหงายข้อมือนะครับ ปั๊มแล้วก็รับคนละแผงนะครับครับ เดี๋ยวสักครู่ครับคนละทีละคนนะครับสักครู่
เดี๋ยวขอโทษครับ เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
จาก
นะครับก็มารับ
เยอรมัน
แจกทานนะครับวันนี้คิวยาวนะครับคิวยาว
ใครที่มาช้าครึ่งชั่วโมงก็ทันนะครับ เพราะว่าห้าร้อยแผง
ก็มากันเยอะ
ห้าร้อยคนนะครับ
นอกจากแจกไข่ไก่
มาเลยนะครับ อยู่ที่หน้าโรงแรมกรุงเทพ ตรงข้ามป้ายเวียดนามทาวน์ถนนนิตโยนะครับ อ่ามีปั๊มนะครับ ที่สำคัญห้ามเวียนเทียนเด็ดขาดนะครับ ใครหิวก็แวะมาทานส้มตำจากโรงทาน ไอศกรีมบายันจากคุณอันอันพรพันธ์
นี่นะครับพี่
แสงทวีสุขนะครับ
ยังไม่ไปเวียนอีกรอบเลยยาย
คนละแผงคนละแผงนะครับห้าร้อยแผง
พอถึงแล้วก็ยื่นแขนเลยนะครับ
ผู้ใหญ่
งานละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราก็จะมีหีบศพบรรจุร่างโลงเย็นบรรจุร่าง แล้วก็รถแห่ฌาปนกิจศพนะครับ เราบริการฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ